ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีปัญหามากๆใช่ไหมว่าเราไปนั่งที่ไหนนานๆหรือนั่งเก้าอี้ที่มันค่อนข้างแข็งเนี่ยเราเหมือนเรามีอะไรกดคือด้วยด้วยตัวใหญ่แหละแต่เราอะลองมาหลายอันแล้วก็คือไปซื้ออันที่เป็น Memory Foam มาก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นตัวตัว Enlight นะครับลักษณะของมวลลมที่มันดันเวลาเรานั่งทับไปเนี่ยมันช่วยจริงๆนั่งได้นานขึ้นเออการนั่งไม่ใช่ปัญหาแล้วพอไปอ่านสเปคด้านหลังน้ำหนักคนใช้เนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเราก็แตะ max เขาเลยแหละหลายคนก็อาจจะกังวลนะครับว่าแบบเออมันมันดูเล็กไอความเล็กนี่แหละมันทำให้มันพกพาสะดวกเนาะอย่างทริปล่าสุดเราไปญี่ปุ่นเนี่ยครับในระยะเวลาการนั่งโดยเฉพาะการนั่งรอที่สนามบินบนเก้าอี้แข็งๆเนี่ยสามชั่วโมงก่อนที่เราจะบินเนี่ยเฮ้ยมันช่วยได้มากด้วยความที่มันมันพกพาง่ายนะแล้วก็ติดกระเป๋าไปเรื่อยเลยขึ้นรถไฟเวลาแบบหรือแม้แต่ไปเช่ารถขับที่ญี่ปุ่นเนาะมันคุ้มค่าแล้วเออมันเล็กนี่แหละแต่ว่าไอความจิ๋วของมันเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เนาะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเขาแม็กไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบผมหนึ่งร้อยสิบเก้าใช้ได้ก็คิดว่าคนที่ตัวเล็กกว่าผมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่